ป่าศักดิ์สิทธิ์ โอรุ่งอรุณนั้นแสนสวยงาม อาทิตย์ส่องรัศมีจ้า ผึ้งส่งเสียงหวานนกร้องลำนำ เสียงเพลงบรรเลงไปทั่วป่า ภายในร่มเงาหมู่ไม้ยามนั้น โจเซฟหาพระผู้เป็นเจ้า ภายในร่มเงาหมู่ไม้ยามนั้น โจเซฟหาพระผู้เป็นเจ้า คุกเข่าถ่อมตัววิงวอนสุดใจ เป็นครั้งแรกเขาเปล่งคำวอน เมื่ออำนาจของบาปมาทำลาย ทำให้เขาสิ้นหวังแน่นอน แต่เขาไม่ท้อแท้คงวางใจในองค์พระบิดาสวรรค์ แต่เขาไม่ท้อแท้คงวางใจ ในองค์พระบิดาสวรรค์ ท่านใดแสงสว่างเลื่อนลงมา จัดจากว่าแสงสุริยา และลำแสง พุ่งรุ่งโรจนา ส่องต้องเข้าพรางพรายเจิดจ้า สององค์ปรากฏต่อในญาณ คือพระบุตรและพระบิดา สององค์ปรากฏต่อในญาณ คือพระบุตรและพระบิดา โจเซฟนี้คือที่รักของเรา จงฟังท่านคำนี้แสนหวาน คำสวดของโจเซฟได้รับตอบ และเขาสดาฟังพระเจ้า โอดวงใจ เขาหลงไหลสารสาเพราะเขาเห็นพระผู้เป็นเจ้า โอดวงใจ เขาหลงไหลสารสา เพราะเขาเห็นพระผู้เป็นเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน ผมได้รู้สึกถึงวิญญาณที่ซิสเตอร์เทอร์เนอร์บอกผมแล้วว่า วิญญาณที่เรารู้สึกได้ในป่านี้ ไม่สามารถรู้สึกได้จากที่อื่น นอกจากที่นี่เท่านั้น ขอบคุณซิสเตอร์เทอร์เนอร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงจูงใจให้ผมมาที่นี่ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุข ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน